ส่วนเราอยู่ข้างๆเรา support อะไรได้ให้กำลังใจได้เราก็ทำในในระยะที่เราทำได้
คนตั้งข้อสังเกตว่าแบบช่วงตั้งแต่มีประเด็นอะไรก่อนหน้านี้เกิดมาเหมือนไม่ค่อยมีรูปคู่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่คนก็เบรกเพราะอะไรหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะคะปกติอย่างไอ้ที่เราทัวร์จังหวัดอะไรเงี้ยเราก็จะมีโอกาสได้ลงรูปแต่งหน้าถ่ายแต่งตัวอยู่ห้องเดียวกันอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันก็ไม่ได้หมดจังหวัดที่เราไปทัวร์แล้วอะไรก็อาจจะยังไม่ได้เห็นรูปคู่แล้วก็ด้วยการที่ทำงานเยอะกันทั้งคู่ด้วยแหละค่ะ
แต่ทุกครั้งเวลาที่เจอกันก็จะมีแบบภาพคู่ถ่ายเก็บไว้ตลอดใช่ไหมครับ
ก็มีเก็บไว้ เก็บไว้ดูเอง
หรือเราไม่ อยากให้แบบกระแสมันต่อกระแสหรือเปล่าก็เลยแบบไม่
อืมไม่นะคะปกติพวกหนูก็ไม่ใช่คนที่ลงรูปคู่กันบ่อยอยู่แล้ว
อ่า เก็บไว้ดูเองนี่
อยู่แล้ว
โอ้
<laughs> ใช่ใช่ไม่ค่อยได้ลงไม่ค่อยได้ลงทั้งคู่
เยอะไหมเยอะไหมรูปคู่ที่ไปดูเอง
เออ
ก็ขึ้นอยู่ว่าวันนั้นแต่งหน้าไหมอะไรอย่างงี้
อ๋อ
ถ้าไม่แต่งหน้าก็ถ่ายไม่ได้หรอหน้าสด
ก็น่ากลัวนิดนึงค่ะ
คือต้องสวยหล่อนะคู่ถึงจะถ่ายคู่กันนี่เหรอ
พูดเล่นพูดเล่นไม่มี ก็ถ่ายเก็บ
เออ
เออ
ไว้อะไรอย่างงี้
เออแต่ตอนนี้ตอนนี้ทุกอย่างมัน มวลรวมมันแบบผ่านเบาไปหรือยังหมายหมายถึงแบบมวลรวมต่าง
เบาหรือยังเบา
โอเคนะคะโอเคเลยตัวอย่างจะบอกพอเราไม่เราเข้าใจมันตั้งแต่แรกด้วยแหละค่ะก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเรื่องแบบหนักหนาอะไรตัวเขาค่อยๆสบายใจขึ้นเราก็ happy
นาย
สถานการณ์มันดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
เฟิร์นว่าดีนะคะ
นายเขาแบบก่อนหน้านี้เขาดูเครียดมากเลย
เขาดูเครียดเขาดูเครียด
เออตอนนี้แบบเฟิร์นค่อยในฐานะเราอย่างเงี้ยช่วยดูแลหรือผ่อนคลายเขายังไงบ้าง
อืมคือส่วนหนึ่งด้วยเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างเก่งอะเนาะแล้วพอให้เวลาเขาสักระยะหนึ่งตัวเขาก็ค่อยๆทำความเข้าใจกับหลายๆอย่างตัวเขาก็เบาลงส่วนเราอยู่ข้างๆเรา
กำลังใจ
support อะไรได้ให้กำลังใจได้เราก็ทำในในระยะที่เราทำได้
ๆเล่นเราตลกโจไหม
เราตลกอยู่แล้วเขาบอกว่าเราเป็นคนตลก
เอาแสดงว่าทุกทุกวันที่เราอยู่กับเขาก็คือผ่อนคลาย
คือเออหนูจะเป็นคนแบบติดพูดไปเรื่อยติดอะไรอย่างเงี้ยนางก็จะแบบฟังฟังแล้วก็ฮะคนพูดเรื่องอะไรเออแล้วก็ตลกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี
เออ เออ
นายเขาทันเราไหม
ไม่เคยเลยค่ะไม่
จริงเหรอ
หรอ
ค่อย ไม่ค่อยบางทีพูดไปเรื่อยก็บอกว่าอันนี้อะไรอ่ะ
เออเออแล้วเราต้องเราต้องมานั่งอธิบายปะ
บางที ก็มีบางทีเราจะมีคำประหลาดประหลาดเช่นแบบเนี่ยแล้วเขาไม่คายตะขาบหรอนายก็จะ
เออ
อะไรอ่ะ
ใครเหมือนทำไมต้องอมตะขาบ
ผู้ชายไม่เข้าใจ
เออ
หรออะไรอย่างเงี้ยผู้ชายก็จะไม่เข้าใจว่าพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออด้วยความที่เราเป็น
คือตั้งแต่คบกันคบกันจนถึงตอนเนี้ยเขาพัฒนาขึ้นไหมกับการรับมุกเรา
เขาเริ่มเขาเก่งขึ้นเขาเริ่มทันเมื่อก่อนถ้ามีคำแปลกๆแบบตัวแม่หน้าพ่อหน้าใครนะอะไรเงี้ยเขาจะไม่เข้าใจ
เออ
เราก็จะเอ้าทำไมอ๋อเขาไม่เข้าใจเขาเป็นผู้ชา
เออ
ย
เขาก็คือตบมุกเราได้แล้วตอนนี้
หลังๆเริ่มทันใช้ได้ภูมิใจ
เออ
แต่ความสัมพันธ์เราก็ไปได้ดีเนาะ
ใช่มันพอเป็นเพื่อนมันสบายมันค่อนข้างเข้าใจว่าภาวะนี้เขาดีขึ้นนะเขาสบายหรือเขาเครียดอะไรเงี้ยเราจะสังเกตเห็นกันง่าย
อืมคนคิดว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นบททดสอบสำหรับคู่เรา
คนไม่ได้คิดอะไรไปมากขนาดนั้นคนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้อะค่ะ
มันมีคำพูดแบบว่าห่วงใบเฟิร์นจังอะไรอย่างเงี้ยต้องเจออะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเฟิร์นคิดยังไงบ้างครับ
รู้สึกขอบคุณนะเฟิร์นรู้สึกว่าหลายๆคนก็เป็นห่วงเฟิร์นจริงๆไม่ใช่แค่เรื่องนี้หรอกมันมีหลายๆเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิตก็ยังเห็นแฟนๆที่อยู่ข้างๆตลอดอะไรเงี้ยก็ก็ขอบคุณมากๆจริงๆก็ก็เป็นความหวังดีเนาะที่เฟิร์นรู้สึกว่าไม่ใช่แค่เฟิร์นได้รับนายครอบครัวทุกคนได้รับหมดก็ดีใจค่ะขอบ
แฟนๆก็ชมด้วยว่าเฟิร์นเป็นคนที่ strong มากแบบค่อนข้างที่จะเอยรับมือแบบตรงเรื่องตรงนี้อยู่
ใช่ รับมือกับ
เฟิร์นว่าเฟิร์นเข้าใจด้วยแหละค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นแค่ความเข้าใจเลยแล้วมันก็จะแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะแล้วก็สนุกอะกับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย